ยามมื้อเช้ากันจ้าบัดนี้ เมื่อวานยามตอนค่ำมาเบิ่งตอนเช้าว่าสิหมานส่ำใด เด้อ
ครับ
หมานไหมเมื่อคืนก็ฝนตกนะคะ โอ้น้ำลายเติบอยู่ใช่ ตกคืนนี่ก็ได้
เราลงไปขวดอะไร
บด ฮะ
ขวดหางอันนี้
เลิกอยู่บ่นี้
บ่
โพสแบบไรแบบนี้
ดีมองนี่ มันเห็ดมวงอยู่
โอ้ยหูคือขาดแบบนี้อันนี้
เรือมันดอก ป้าจอหรืองูจอเลย
ปีบ นี่หดขวด
โอ้ยเด็กเขาใหญ่
<laughs> นี่หดขวดเพิ่งแน่ผมพี่น้องเอ้ยห่างไปได้นี่ โอ้ย
ตาอย่างกับบุปผาสิ
บ่ โอ้ย เอาสิเอาขึ้นมาได้บ่บาทนี่คือหนักแท้ โอ้ มีปลาคอใหญ่เลยนะเต้นตัว
นี่ครับไงเด้ กำขาแห้งเลย
โอ้โหโหโห คุณน่ะคุณน่ะ เต้นดงดง ใส่เพิ่นได้ลิ้นเพิ่น เจ้าสิเอาขึ้นมาอัน เบิ่งพี่น้องเบิ่ง เอามาได้
โอ้
โอ้เยอะแยะเลย
เราตะขาวไว้ เราเอามาบ่ได้
เดี๋ยวเอาขึ้นบ่ได้เขาขาว่านะเขาเล่ามาเอาเอง มาสิเทอยู่หันบ่
โอ้โหเนี่ย
มันจะเต็มออกบ่น้ำบัดนี้
นี่ก็เอาหางมันก่อนลง
เอาออกซะก่อนขวดนะ
โอ้ยจะเอาออกได้
เอาค่ะ มาก็โอเคอุ้ยเอาไง โอ้ปลาใหญ่หลายเลย
พอแล้วนะเจ้า พอแล้ว
โอ้ไม่ไหน ไม่รอดไว้
ผมลงกับตำของเจ้าน่ะ
อ่ะ
พอของเจ้าน่ะปากเจ้าลงกับตำ
เอา
มองนี่นั่นมองนี่นั่นมองนี่มองนี่ อ้าวมองนี่ยืนอยู่นี่แหละลงกับตำคอยมันยกสูงแต่มัน
เอา ขนำเข้าแล้ว
เข้าพยายามมันหัวน้ำ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมึง ถือกระสอบมันแล้ว นั่นนะ เอา โอ้ย ไม่รอด อือหือ จกเลิกบ่ได้เด้อยันงู โอ้ยมาเบิ่งกะละมังเขาได้อโอ้ย มันสิรู้ว่าหลายหรือบ่หลาย
หลายคน ใส่ยังก็แห้ง หลาย
มาดูที่กะละมังค่ะ แบกเมื่อหอดวันนี้ ล้างมือก่อน เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ปลาใหญ่หลายเด้อจ้ะทั้งลุมหุ่นแหละ โอ้บกล้าจกอุ้ยปลาเสื่อมก็มี โอ้ปลาเสื่อม นี่บ้านป้าแอมเรียกปลาเสื่อม เอาอยู่ใส่ละบ้านนี่ โอ้ย จกให้เบิ่งกันเลย
นี่คักๆทุกคน
โอ้ปลาเสื่อม
ไป
ปลาคอมันอยู่ลุมหุ่นปะเมื่อเบิ่งอยู่เพื่อน
ไม่ได้รู้เนาะ
อืม